SUS กางกาย Yeah yeah ฉันคนนี้มีแค่เธอคนเดียวเจอเธอที่ไรใจฉันมันเป็นเกลียวความรักที่มีฉันมีให้เธอคนเดียวใจฉันคนนี้มันมีแค่เธอคนเดียวฉันคนนี้มีแค่เธอคนเดียวเจอเธอที่ไรใจฉันมันเป็นเกลียวความรักที่มีฉันมีให้เธอคนเดียวใจฉันคนนี้มันมีแค่เธอคนเดียวเธอนั้นไม่ต้องทำเองจะไม่มีใครรังควานเองเธอไม่ต้องทำอะไรก็ได้ขอให้เธอมาอยู่ข้างๆเองฉันสัญญาว่าจะรักเธอไปอย่างนั้นขอเพียงเธออยู่ข้างๆแล้วก็พร้อมที่จะเดินไปกับฉัน ฉันจะรักและพร้อมที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อให้เธอไม่ลำบากส่วนแค่ฉันจุ๊บเธอที่ปากแล้วก็ทำให้เธอยิ้มพร้อมกับอุทานว่าเพลินชิปเธอแม่งโคตรจะ so cute ในวันที่ฉันทำให้เธอยิ้มพร้อมกับจังหวะที่ฉันนั้นทำให้เธอฟินฉันทำให้เธอฟิน ว่าผมเลิกบ้ารักเขาได้ยังอะ แต่เขาไม่โคตรน่ารักเลยว่ะพี่ ไม่ ฉันคนนี้มีแค่เธอคนเดียวเจอเธอที่ไรใจฉันมันเป็นเกลียวความรักที่มีฉันมีให้เธอคนเดียวใจฉันคนนี้มันมีให้เธอคนเดียวฉันคนนี้มีแค่เธอคนเดียวเจอเธอที่ไรใจฉันมันเป็นเกลียวความรักที่มีฉันมีให้เธอคนเดียวใจฉันคนนี้มันมีแค่เธอคนเดียวฉันจะอยู่ตรงนี้แหละจะไม่จากไปไหนในค่ำคืนแบบนี้เธอจะอยู่กับฉันใช่ไหมฉันก็พร้อมที่จะรักแล้วก็ทำให้เธอเป็นคนสุดท้ายถึงฉันจะท้อแต่เธอก็ยังมาอยู่ข้างกายเธอก็เปรียบเสมือน star และฉันก็คือดวงจันทร์เพราะฟ้านั้นส่งให้เราเกิดมาเพื่อคู่เคียงกันในวันที่ฟ้าไม่มีดาวท้องฟ้าก็ได้ปกคลุมพระจันทร์มีแค่แสงสว่างของความรักที่มีให้กันยี่ ผมโคตรรักเขาเลยนะเว้ยพี่ ผมสงสัยคลั่งรักเขามากไปแล้ววะ แต่รักมากฉันคนนี้มีแค่เธอคนเดียวเจอเธอที่ไรใจฉันหมุนเป็นเกลียวความรักที่มีฉันมีให้เธอคนเดียวใจฉันคนนี้มันมีให้เธอคนเดียวฉันคนนี้มีแค่เธอคนเดียวเจอเธอที่ไรใจฉันหมุนเป็นเกลียวความรักที่มีฉันมีให้เธอคนเดียวใจฉันคนนี้มันมีแค่เธอคนเดียวเอง I just can't die.
ง